ครับเดี๋ยวในช่วงนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าเรื่องของยาบ้ามีการปรับเปลี่ยนกันมากมายทีเดียวนะครับเมื่อสักครู่นี้ทีมงานไม่ได้บอกเลยนะ
ครับ
<laughs> อย่างน้อยดีแต่ว่าผมยิ้มไว้ก่อน
ครับ
<laughs> เสกชัยใช่ไหมฮะมาแบบรวดเร็วสายตรวจระวังภัยนะท่านผู้ชมเรื่องของยาบ้ากันบ้างนะครับ หลังจากที่ตำรวจเอาจริงเอาจังปราบปรามทั้งทางบก
ครับ
ทางน้ำ ล่าสุดคุณเสกชัยไม่น่าเชื่อว่าผู้ต้องหาใช้ทางอากาศแล้วขึ้นเครื่องบินนะ
ครับ
รายได้มันจูงใจลักษณะสักขนาดนั้นเลยนะแต่ว่าอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะครับท้ายที่สุดตำรวจจับได้นะฮะ 5:30 นะครับตำรวจที่พัทยาพันตำรวจเอกชัชวาลพิสุทธิวงศ์รองผู้การฝ่ายสืบสวนสอบสวนภาค 2 จับกุมนะครับนางสาวอรการหรือว่าการเบทูอายุ 26 ปีเป็นชาวจังหวัดเชียงรายนะครับพร้อมกับยาบ้า 4,947 เม็ดยาไอซ์315 กรัมโทรศัพท์ iPhone 5 อีก 1 เครื่องนะครับ สอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะท่านผู้ชมเป็นคนที่รับจ้างขนยาเสพติดจากภาคเหนือมาส่งให้กับลูกค้าที่พัทยาแต่ละครั้งนะครับก็จะเอานำยาบ้ายาไอซ์แพ็คใส่กระเป๋าเป้แล้วสะพายขึ้นเครื่องจากจังหวัดเชียงรายมาลงที่สุวรรณภูมิแล้วไปส่งให้ลูกค้าที่พัทยา
ครับ
เงินที่ได้คุณเสกชัยไม่น่าเชื่อเอาไปใช้หนี้พนันบอลให้กับผัว
แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเล็ดลอดการตรวจสอบบนของเจ้าหน้าที่ได้นะเวลาผ่านสนามบินคุณสุชาติสนามบินเชียงรายถามว่ามีการตรวจสอบไหมก็จริงๆเชียงรายน่าจะเป็นเป้าหมายหลักในการขนส่งยาเสพติดนะคุณสุชาติน่าจะมีการตรวจสอบเข้มในเรื่องของสนามบินแต่ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไง
โอ้โห ครับ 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 เขาบอกนี่ใส่ นี่เขาบอกว่าแพ็คใส่กระเป๋าเป้โอ้โหไม่น่าเชื่อฮะท่านผู้ชมอันนี้เล็ดลอดมาได้ทั้งหมด
ครับ อืม
4-5,000 เม็ด
ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริงๆเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าวิธีการของกลุ่มพวกนี้แยบยล
ครับ
แล้วก็ซับซ้อนกันพอสมควรแต่ท้ายที่สุดถ้าตำรวจเอาจริงนะไม่รอดนะฮะ
ครับ
ไปที่เชียงใหม่ไหมฮะหรือจะคุณเสกชัยจะพาไปที่ ผมพาไปที่
ที่ ครับ
เชียงใหม่ก่อนแล้วกัน
ครับ
เชียงใหม่อันนี้ต้องบอกว่าโจรไม่น่าเชื่อนะครับว่าปกติแล้วเวลาที่จะเข้าไปชิงทรัพย์ในธนาคารหรือว่างัดแงะ
อืม
ลักทรัพย์ภายในธนาคารปกติจะได้เงินไม่ต่ำกว่าเป็นแสนบาท
ครับ
แต่ว่าโจรที่จังหวัดเชียงใหม่อาศัยช่วงจังหวะที่ธนาคารหยุดในช่วงของวันเสาร์เข้าไปงัดได้เงินแค่120 บาท
128 โอ้แต่ว่าเขาทำกันเขาเข้าไปงัดได้แบบโอ้โหแนบเนียนมากนะคุณสุชาติ
ครับ ครับก็บอกว่ามีความรู้พอสมควรนะคุณเสกชัย9
ครับ
โมงเช้านะครับตำรวจที่โรงพักสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่เข้าพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าตรวจสอบภายในธนาคารกสิกรไทยสาขาบ่อสร้างหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งบอกว่าพบเบาะแสนะครับว่าคนร้ายน่าจะเข้ามางัดแงะและลักทรัพย์ภายในธนาคารเพราะว่ามีร่องรอยงัดแงะนะครับก็ไปตรวจสอบนะฮะปรากฏว่าไปเจอคนร้ายเนี่ยน่าจะใช้เลื่อยตัดกรงเหล็ก ลงกรงเหล็กดัดนะครับหน้าต่างด้านหลังธนาคารหลังจากนั้นใช้เทปกาวปิดกล้องวงจรปิดแล้วเข้าไปลักทรัพย์พร้อมกับตัดระบบ การเตือนภัยด้วย ขึ้นไปงัดตู้เซฟบนชั้น2แต่ว่าคนร้ายเนี่ยเปิดไม่ได้
ครับ
ก็เลยเจาะฝ้าเพดานแล้วใช้สายไฟโรยตัวลงมาที่ชั้นหนึ่งค้นหาทรัพย์สินปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เก็บหมดนะฮะคุณเสกชัยเหลือแค่เศษเหรียญเท่านั้นเอง
ครับ
รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ120 บาท ป่านนี้ผมว่าคนร้ายมันคงเขกหัวตัวเองอะ
คงคุ้มไหมเนี่ย120 บาทเจ้าที่ตำรวจเขาคงติดตามคิดว่าน่าจะจับกุมได้นะเพราะโหโรยตัวจากชั้น2ลงมาชั้น1แต่โชคดีนะที่ว่าเงินทุกอย่างเก็บในตู้เซฟแล้วเปิดตู้เซฟไม่ได้
ครับ ครับรองผู้การจังหวัดเชียงใหม่พันตำรวจเอกมันดบแสงจำนงบอกว่าตรวจสอบจากภาพจะตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดที่คนร้ายเข้ามานะฮะน่าจะช่วงเวลาประมาณตี
ได้แค่เหรียญไป ครับ
4ของวันเสาร์เพราะว่าเป็นวันหยุดของธนาคาร คนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่า2 คน แต่ว่าภาพมันไม่ชัดคุณเสกชัย
ครับ
มันมืดไง
มันได้120 บาทแต่ว่าที่จังหวัดชลบุรีครับมีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนวัดรังสีสุทธาวาสนะครับคุณสุชาติ
ครับ ครับ
ได้ขโมยพวก หม้อแกงสำหรับใส่อาหาร
อ่าฮะ โอ
แล้วก็ถังแก๊ส1 ใบ
้ นี่ โจรอะไรโจรตรอกเลยนะเนี่ยแบบลักษณะแบบเนี้ย
จนตรอกเลยสงสัยครับซึ่งในวันนี้นะครับช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับมีการรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนวัดรังสีสุทธาวาสนะครับว่า มีคนร้ายเข้าไปงัดหน้าต่างของโรงอาหารศูนย์เด็กเล็กนี่แหละครับแล้วเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินนะภายในแล้วมี
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบพบว่ามีถังแก๊สขนาด50 กิโลกรัมจำนวน1ใบที่หายไปนะครับ
ครับ
หม้อแกงสำหรับใส่อาหารให้เด็กกิน1ใบแล้วก็ยังขโมยเครื่องเล่นซีดีไปส่วนหนึ่งนะครับนอกจากนี้คนร้ายพยายามที่จะยกทีวีขนาด20 นิ้วออกจาก ศูนย์อาหารดังกล่าวแต่ว่าไม่สามารถยกออกไปได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าโชคดีคุณสุชาติผู้สื่อข่าวบอกว่าโชคดีที่คนร้ายนะฮะไม่ได้ขโมยถาดหลุมใส่อาหารของเด็กไปด้วยถ้าหากขโมยไปช่วงเช้าที่ผ่านมาเด็กไม่มีถาดใส่อาหารรับประทาน
ครับ
โอ้โหนี่คนร้าย
โอ้โหนี่
ปีนกำแพงเข้ามาเห็นเขาบอกว่ามีการตรวจสอบว่าก็ปีนกำแพงมาจากด้านหลังศูนย์เด็กเล็กเนี่ยแล้วก็เข้าไปก่อเหตุขโมยอะไรหม้อแกง
ครับ หม้อแกง
เครื่องเล่นซีดีแล้วก็ ถังแก๊สยกไปได้หนัก 50 กิโลกรัมนะยกไปได้1ใบแต่ทีวียกไปไม่ได้
โอ้ยตาย ครับ
โอ้
ก็คงไม่ทันมั้งคุณเสกชัยลักษณะแบบนี้น่าจะไม่ทันแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเมตตาหรือว่า
ครับ
มันเมตตาหรือว่าไม่เห็นนะฮะถาดหลุมแก้วพวกแก้วอลูมิเนียมที่น้องๆและลูกๆและหลานเนี่ยจะใช้ดื่มก็ลักษณะแบบนี้ตำรวจจับให้ได้เหอะอย่างน้อยๆวันนี้น้องเขาคงไม่มีเพราะหม้อแกงมันเอาไปแล้วเนี่ยถังแก๊สเอาไปแล้วใช่ไหมพูดถึงเรื่องของลักทรัพย์ท่านผู้ชมที่จังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะที่หมู่บ้านตะวันนาวิว
ครับ โอเคเอาไปแล้ว
เขาร้องเรียนนะฮะทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นเนี่ยบอกว่า ทนไม่ไหวจริงๆรถจักรยานยนต์ขับไปส่งลูกเอามาจอดที่บริเวณลานจอดรถหน้าหมู่บ้าน
ครับ
ล็อกโซ่อย่างดีคนร้ายทำไงฮะตัดโซ่
ครับ
หายบ่อยหายจนกระทั่งแบบทนไม่ไหวแล้วแจ้งตำรวจเอาตำรวจก็จับไม่ได้สักทีภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเจนมากนะฮะคุณวัชราตาคำลงไปตรวจสอบในพื้นที่ติดตามรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งบันทึกไว้เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2556 เวลา 12:10 น.แสดงพฤติกรรมของคนร้ายขณะลงมือก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ในโรงจอดรถภายในหมู่บ้านตะวันนาวิวคลอง 8 ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีทำให้ชาวบ้านหลายคนเอื่อมระอากับโจรแสบรายนี้เพราะที่ผ่านมามีรถจักรยานยนต์ของคนในหมู่บ้านหายไป 3-4 รายแล้ว
คุณผู้ชมครับเวลาคนในหมู่บ้านออกไปทำงานก็จะนำรถจักรยานและรถจักรยานยนต์มาจอดไว้ที่โรงจอดรถบริเวณทางเข้าหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ แล้วก็มีการนำโซ่นั้นมาล็อกล้อไว้เพื่อป้องกันรถหายแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนร้ายนั้นจะกล้าลงมือก่อเหตุขโมยรถที่อยู่โรงจอดรถแห่งนี้ไปได้อย่างหน้าตาเฉย ขณะเดียวกันมีกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณทางแยกซึ่งเป็นทางแยกเข้าหมู่บ้านก็สามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจนครับ
ก็คือแน่นปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะมีห่วงประกบอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาเนี่ยล็อก
ครับก็คือจะมีห่วงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แค่เนี้ย ห่วงอีกอันนึงอย่างเงี้ย
อ๋อวางอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็จะล็อก จอดมาเป็นหลายเดือนแล้วนะ
ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ไม่เคย
ก็มอไซค์ยังไม่เคยหาย
แล้วจริงๆมันก็ไม่น่าจะหายเพราะมันเป็นรถบ๊อบที่มันเก่าอ่ะ
มันเอาไปไม่ได้ มันอยู่แถว
แล้ว
15 ปี
นี้แหละ
มันวิ่งไปไกลไม่ได้เพราะเครื่องมันร้อนไง
แล้วไม่มีไม่เคยหายเลย มอเตอร์ไซค์ก็15 ปีไม่เคย
มันก็วิ่งแถวๆ
อยู่แถวนี้แหละ
หายเลยไม่
ซอย
มันอยู่แถวนี้แหละ
เคยหายเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะสังเกตได้ว่าคนร้ายมีทั้งหมด 3 คน โดยขับมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมามุ่งตรงไปที่โรงจอดรถในช่วงเวลา 11:27 น.เพื่อไปตัดโซ่ที่ล็อกล้อไว้ก่อนจะขับออกไปในช่วงเวลา 11:38 น.และย้อนกลับมาอีกครั้ง 12:07 น.เพื่อมาเอารถจักรยานยนต์เป้าหมายซึ่งคนร้ายได้ช่วยกันพยุงออกจากโรงจอดรถไปทางด้านหน้าหมู่บ้านอย่างใจเย็น
กลุ่มนี้น่าจะเป็นคนร้ายแน่ๆเพราะว่าการที่คนมาเอา รถจักรยานยนต์ตรงนี้ก็คือเข้าแป๊บเดียวแล้วก็ไขกุญแจแล้วเอาแล้วก็ไปเลยแต่3คนนี้มาอยู่ถึงเวลา 11 นาทีก็น่าจะเป็นคนร้ายแล้ว
ครับ
นะคะเข้ามาอยู่ประมาณเที่ยง 9 นาที
ครับ
เที่ยง 9 นาทีรถคันแรกที่ออกไปเป็นรถของเขาเองที่ขับมา คนขับขับไปคนหนึ่ง แล้วก็ สักพักหนึ่งห่างกันสักประมาณ2 นาทีก็จะ รถที่เขาขโมยอ่ะเป็นรถป๊อปเนี่ยเขาจะเข็นลงจากตรงโน้นอ่ะ
ครับ
ลงจากตรงโน้นแล้วก็ขับออกไป
ทุกครั้งที่ชาวบ้านนำรถมาจอดบริเวณนี้ก็เกรงว่ารถของตนเองจะหายจึงได้รวบรวมเงินส่วนหนึ่งของคนในหมู่บ้านหลังคาเรือนละ 1,000 บาทติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบรวมถึงจุดสำคัญที่น่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมของเด็กและเยาวชนรวมทั้งหมด 8 จุดเป็นเงินเกือบ 100,000 บาทแต่ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ชาวบ้านหวาดระแวงก็เกิดขึ้นจริงๆนับว่าโชคดีที่กล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นเด็กเยาวชนในละแวกใกล้เคียง
ขโมยมันไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวมันต้องมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องป้องกันตัวเอง ไม่นั้นมันจะมาอีกพี่ก็ เชิญชวนชาวบ้านในหมู่บ้านตะวันนาวิวเนี่ยว่าเราช่วยกันบริจาคเนี่ยเพื่อให้มีรปภ.ให้ได้ติดกล้องวงจรปิด
รถไปมามันไปมาเยอะเนี่ยมันมีตั้งสี่ทิศใช่ไหมถ้าเรามีตั้งกล้องวงจรปิดหลายตัวยิ่งมีประโยชน์มากๆครับ
ไม่แน่ใจนะว่าจะได้รถคืนหรือเปล่าแต่ขอให้จับคนร้ายให้ได้อะมันต้องมีบทลงโทษแหละไม่งั้นมันก็จะทำกับคนอื่นเงี้ยแล้วเราก็ถ้าเกิดเราจะมาจอดอีกเราก็ไม่ปลอดภัยแล้ว
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.ธัญบุรีเพื่อช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายและไม่ให้ไปก่อเหตุซ้ำซ้อนอีกขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งสืบสวนหาเบาะแสคนร้ายพร้อมจัดชุดสายตรวจลงพื้นที่สอดส่องความปลอดภัยเพิ่มเติม
ถ้าเขาเกิดอย่างเงี้ยเราต้องวิเคราะห์แล้วเขาเดือดร้อนเราต้องให้ตำรวจก็คือทางงานป้องกันปราบปรามเนี่ยคือการป้องกันก่อน เข้าไป ดูซิ มีควรจะติดตู้แดงอย่างไรรปภ.เป็นอย่างไรบ้างส่วนสืบสวนก็ไปดูซิว่าบ้านที่หายเนี่ย อะไรหายของทรัพย์สิน ที่แจ้งบอกรถจักรยานยนต์หายก็ได้ติดตามตัวคนร้ายต่อไปว่า บุคคลใดที่มาลักมาทำการโจรกรรมหรือเป็นขโมย
เนี่ยม.2 ม.3นี่เห็นไหมลุงเห็นไหมมันมา3 คนแล้วเด็กคนเล็กจะเป็นคนขับด้วยนะ เนี่ยออกมา เนี่ย
สถาพร